นี่ครับมื้อนี้ หาเนื้อสดไปเฮ็ด อ่อมเพี้ยแล้วกัน ไทยดีวะอันนี้เนาะแดงๆพี่เอาอันนี้
ไปจะสามคำไป
ครึ่งโลครับ
เอาไป
นี่ครับเอาครึ่งโลครับ
ไปเอาไป
นี่ครับครึ่งโลครับ นี่ครับ อันนี้ครึ่งโลนี่ร้อยสามสิบนะครับ อันนี้ครึ่งโลแล้วพี่น้อง ทีนี้ก็จะตอนนี้มันร้อยห้าสิบเนาะพี่เนาะ ที่ร้อยห้าสิบผมจะเอา คะน้า ครับเอาไปออมเพี้ย โอ้
มามามา
วันนี้ถ้าบ้านผมนี่ อันนี้ก็ยังขายเป็นเหรียญอยู่นั่นอยู่เลยเนี่ยเนื้อดีอยู่นะเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่แล้วกี่ขีดแล้ว
เอาไว้
นี่ครับโอ้เนื้อตอนสองได้ผมมาแต่สองเลยคืออย่าง
เกือบสามขีด
สามขีดเป็นสี่ห้าอะไรไหมพี่ สี่ห้าร้อยเจ็ดสิบแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่ครับ
สองร้อยสิบบาทอะพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวผมให้จ่าย นี่ครับ ถูกมาแต่สองแล้วมันเนี่ยคืออยากกิน อ่อมเพีย มันนี้มีเนื้อหนองน้ำมันโอ้ยอดเลยว่ะ นี่ครับ แดงๆงามๆโอ้มันเองว่าปลาตัวใหญ่มันขาหน่อยๆ หัวเล็กเหรอพี่วันนี้
ว่าเล็กจับ
เออดูขาไม่ได้ใหญ่ฮะ นี่ครับ มาได้แล้วพี่น้องหอยยังสิล่ะ
ไปจะทำเลยน่ะ
ก็หยิบแป๊บเดียวมันก็ ถึงไงนั่นเร็วเนาะ เรือเศษลิ้นกับมีพร้อมไม่ไหม สดเสมอครับ
คนแล้วพี่ท็อป
เอ้ยขาหอยไว้ก่อนนี่ไงอยู่เลย นี่นะครับ พี่เคยมานี่นึกจังใดบ่อยากกิน ไอ้ยังก็ไอ้ เนื้อแดดเดียวว่าซั่น ก็เลยให้ผมมาสั่งแบบให้เขา ให้ทางเลือกมาว่า เอาแบบบ่ติดมันว่าซั่น ก็บ่ติดมันก็สิได้แนวนี้ตัวน่ะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะ ครับผมอ่านี่เนื้องามโอ้มันนี่สีแดงงามครับผม อ่า เอาแบบเอา เอาสองโลมีสามสิบกีบด้วยพี่
สองโล
อ่าพี่พี่ท็อปลองกาดู
ได้ได้
โอ้แต่ว่ามันโอ้วันนี้ขึ้นเนื้อสวยเถอะวะ สีสีสดดีเลยนะ นี่ครับ ร้านพี่ท็อปเนื้องามๆครับซุมือนี่นี่อัดซุมือไกลๆนะ
เมื่อกี้เป็นหมดเลย
นก นี่เป็นอะไรนก
ครับเอาตามที่มีนั่นแหละพี่นี่นะครับ สุดยอดโอ้ยอันนี้ไม่เอาไม่เป็นไร
ครับ
เอาเฉพาะเนื้อกับสามสิบกีบพอ
หมด
ครับผมเอาเอา
เดี๋ยวสองโล
ครับเนื้อเอาสองโล นี่ครับ สุดยอดเลยโอ้สีเนื้อแล้วสีเป็นธรรมชาติเลย นี่นะครับ โอ้ นี่ครับมื้อนี้สั่งสองโลนะครับ ไป
พี่แจ๊คเห็นพี่เสกมายังเนื้อ
ไปเฮ็ด
โอ้เดี๋ยวไปเจอกันที่หายไปรับอีหญิง
นี่ครับ งามๆครับพี่น้องอู้สุดยอดเลยว่ะ
ไอ้มันไม่มีคนไปรับลูกชายไปส่งงัวที่นี่ฉันอยู่กับลูกสองคนเนี่ยที่ได้หาคนไปรับหนูไง
เจ๋งเลย นี่ครับ
นี่ลูกพี่ลูกพี่มานะ
นี่นะครับมื้อนี้มามื้อนั้นซื้อเนื้อไปถึงใจครับมาเอาอีกแล้ว มื้อนี้เอาเครื่องโลนะครับนี่เครื่องโลเครื่องโลเครื่องโล ตัดไปครับ ครึ่งโล นี่ครับเอาไปนี่ขั้นสมได้ยังไงเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ครับโอ้ยสุดยอดเลยเนื้องาม
มีลงขายอยู่เด้อ เขากินเลี้ยง ลุงจะไอ้ป้าจะโทรมาหาหนู
นี่ครับผม เครื่องโลร้อยสามสิบครับ
พี่เอาเลือดไหม
บ่เอา
หน่วยยังไม่มีขายแค่นี้แหละเมื่อแค่นี้กับคุณนี่กับคุณบ้านแค่นี้ก่อนก็ได้
นี่ครับเนื้อนี้ เครื่องในครับ นี่เนื้อเศษ
เพราะว่าลงขาไปนะ
เออพี่พี่นิ้งไงเนื้อเศษใช่ของพี่ใช่โลสองร้อยไหม
ใช่ใช่ใช่
เออแสดงว่าผมตอบถูก นี่เครื่องในครับ
แกโทรมาถามว่าทำเนื้อไหม
นี่
ไม่ไม่
งาม
อือหือหือ
งานลูกยาอ่ะ อันนี้ที่ได้ไปโฟนเองได้ทำไม
คนไวไม่ดีดอกอย่าพึ่ง
เอาใครสั่งเนื้อเศษไป
เดี๋ยวเขามาเมื่อกี้นี้
อืม นี่ครับมีคนสั่งผม คนสั่งแต่ไหนอ่ะ
เขากินเลี้ยงคนนี้เก่าโมง
หนึ่งโลค่ะ
โอ้เครื่องในก็มี
ไอ้แม่แม่แม่ไปกินเถอะไม่มีแรง
นี่นะครับ มีลูกค้าสั่งเนื้อก้อยแล้ว เนื้อก้อยร้อยหนึ่ง อันนี้อันนี้ก็เป็นชุดบ่
ได้จ้ะ
นี่ครับเป็นตับนี่ครับโอ้ นี่ครับสดๆใหม่ๆครับ ร้อยร้อยหนึ่ง
เอาข้าวขวดแล้วนี่ลูกพี่
เอาเอาเขาควรเลยไอ้
ชุด นี่ครับโอ้ ชุดก้อยร้อยหนึ่งนะครับ สดๆใหม่ๆนี่ครับ หนึ่งร้อยก็ขายนะครับอันนี้ หนึ่งร้อยเท่ากับขาย จักบาทมันก็ขายนะครับ นี่ร้อยหนึ่งเด้อนี่ ที่เก่าละ จัดไปอันนี้เขาซื้อชุดเครื่องหอมกระเทียมพร้อม <laughs> ชุดลาบพร้อมนี่ชุดลาบมี
ร้อยสิบ
อันนี้สั่งผ่านกำแพง <laughs> นี่ครับชุดผักหอมก็มีนะครับ หอมลาบก็มีนะครับโอ้แน่นอนเลย ครับนี่ นี่ครับ ผู้ลูกค้าสั่งอยู่ทั้งกำแพงเลยล่ะ นี่ครับเนื้อสดๆ ใหม่ๆนะครับสีใสๆ งาม นี่ละเศษเนื้อสองร้อย เครื่องในเท่าไหร่นะร้อยหกสิบป่ะ
ร้อยห้าสิบครับ
อ๋อเครื่องในละร้อยห้าสิบแล้วตอนนี้
ร้อยห้าสิบ
นี่ครับ นี่ว่าเป็นนุ่มๆบ่หยาบหรอก ผมไป sample แล้ว นะครับ นี่นะครับโอ้มันนี่เนี่ย เนื้อแล้วโอ้อันนี้มีมันแทรกนิดนึงเนาะ อันนี้
พี่น้องไม่ได้กลับมาดอก
อันนี้ส่วนใดมันเนี่ยพี่นี่
ถามถามพี่เดือนวันพรุ่งนี้จะไปรับ
อันนี้ฝาคางขาหน้าครับ ขาหน้านี่ขาหลัง
ครับ นี่ขาหลังโอ้มันนี่ นี่สดเสมอครับผมนี่ อ่า จิ้มนิดนึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ครับ นี่อันนี้เครื่องในต้มก็ยังอยู่คือเก่า เป็นไง เนื้อสีแดงสดดีป่ะครับพี่น้องโอ้ย เห็นว่าลีตะเลียใจเลย นี่ผมได้ผมซื้อถุงหนึ่งมาเนี่ย สองโลมานี่เท่าไหร่วะ
กินอิ่มละ
ห้าร้อยยี่สิบบ่
ห้าร้อยยี่สิบครับ
ครับผมนี่
มีโลงไหมนะ อยู่ในท้อง